ดักรอบต้องมันกู้จะชูต้องมันเกี้ยวอยากเกี่ยวทักมาครับสวัสดีครับวันนี้ก็ มีแปลงให้ลองแล้วนะครับ ข้าวโพดวันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวโพดครับก็ ลองดูคอสปริงเนี่ยนะครับเพราะว่าทำคอสปริงใหม่ ทำคอสปริงนะครับ ก็ได้ทดสอบคอสปริงพอดีแล้วก็ งานแปลงแรกครับก็ จุดธูปบอกนิดหน่อยครับ ไอ้ขวดนี่ก็ <laughs> บอกคือกันครับ เดี๋ยวธูปไม่เมื่อแล้วก็อาจจะทำการลงนะครับข้าวโพดก็มีลม แปลงนี้ก็ หน่อยครับประมาณสี่ไร่นะครับ เดี๋ยว ก็มีลมแน่นะเพราะว่า วันก่อนเนี่ยวันก่อนนี่มีฝนตกทั้งลมทั้งฝนครับ มีฝนตกครับก็ จะให้ข้าวโพดมันล่มแน่นะครับ แต่บ่เป็นอย่างครับเดี๋ยวก็คอยเกี่ยว ครับ ข้าวโพดก็โอเคอยู่นะครับ อาจจะย้อนแสงแน่นะครับเนาะ ข้าวโพดก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแต่ก็มีลมแน่นิดๆหน่อยๆอย่างครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะว่าสิได้จักอุ้มครับ แปลงนี้สีไรสิได้จักตันครับ โพดก็ถือว่าโอเคนะครับ ข้าวโพดถือว่าสวยอยู่ เดี๋ยวฝักง่ายๆเลยครับ อันนี้ครับข้าวโพดเบื้องหลังง่ายๆข้าวโพดหัวห้อยอย่างนี้คือข้าวโพดไม่พอน้ำนะครับ เบื้องง่ายๆเลยครับ <laughs> ครับเดี๋ยว มาเบื้อง ว่าจะได้จักอุ้มนะครับ ครับก็ได้ประมาณสองอุ้มนะครับ <laughs> ปัญหาเกิดแล้วพี่น้อง แท็กขาดครับ <laughs> แท็กฉีก โอ้ยจังใดเนี่ยครับผู้ใดมีความรู้แน่นะครับที่ถอดจังใดใส่จังใดเนี่ยครับ เกี่ยวข้าวโพดกับไม่เสร็จเลยครับ ข้าวโพดสี่ไร่เกี่ยวยังไม่เสร็จเลย น้ำหนัก ข้าวโพดมันเต็มถังพอดีนะมาแล้วก็มาบิดตัวเดิน แต่ก็เลยฉีกครับ เดี๋ยวกำลัง เดี๋ยวให้สร้างเอาแท็กมาส่งครับ เดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวจะกลับบ้านครับเดี๋ยวไม่แรงนะเดี๋ยวไม่แรงเดี๋ยวหมอนมา หมุนรอมันลอยนะครับ แล้วขึ้นให้รอมันลอยแล้วก็เดี๋ยวทำการถอดใส่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอสร้างแท็กมาส่งกันครับ
ขับรถกระบะโตโยต้าได้ไม่ได้ขับ มาแต่ง
มีไงพี่น้องแดดกระห้อนครับถอดเรียบร้อยแล้วครับ ถอดย้อนมันขาดครับ
รับไปอย่างเกี่ยว
เออ คลิปงานนี่เราปลาอย่างรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวอ่าล่ออะไรอ่าศูนย์ออกมาส่งครับ เดี๋ยวเบิ่งดูกงูครับโอ้ยังดีๆอยู่ครับว่าท่านได้สึกเนี่ยว่าท่านได้คมอยู่ แต่ว่าขาดครับ เนี่ยเริ่มขาดจังสี่วะ เริ่มแตกก็ขาด
บ่ทันได้บางกะด้อกะเดี้ยเดะ ใช้มาสองปีหนึ่ง
อ่าครับเดี๋ยวรอ โอ้ย
เออจะวางซะ
<laughs>
ปีตั้งโดนแล้ว
ครับการทำการใส่แท็กไม้เรียบร้อยครับ พร้อมลุยงานแล้วครับ ข้าวโพดก็ได้ไปสองอุ้มนะครับบ่ได้ทายเบื้องต้น อ่าบ่ได้ทายเบื้องต้นใส่นะครับแต่ว่าตอนใส่นะครับใส่บ่ยากครับ บ่ยากคือตอนถอดครับไปไง ครับยังไงก็เกี่ยวกับพวกอะไรแล้วกันครับ อ๋อครับ
ได้แยกตาน่ะนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แท็กก็ขาดกลางหนึงนะครับซื้อมาเปลี่ยน ก็ น่าจะประมาณหาตันกว่าครับ เพราะว่ามันได้หาอุ้ม อุ้มกับประมาณตันสอง น่าจะสูน่าจะอยู่ประมาณห้าหาบ่ฮอดหกตันนะเพราะว่าอุ้มที่สองบ่เต็มนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับครับสวัสดีครับ